คุณหมอคะช่วยเอาปลายตรงนี้ให้หนูโด่งๆพุ่งๆเลยนะคะ ชื่อนฤมลแสนสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อตูนค่ะ ตูนมาแก้จมูก OPEN ค่ะวันนี้ คือช่วงจมูกของตูนตรงนี้มันจะใหญ่ ๆ แล้วก็ตรงปลายมันจะงุ้มลงมา มันตกอะค่ะ มันไม่พุ่ง อยากทำพุ่งอะค่ะ ก็ดูค่ะ ดูมาหลายที่เหมือนกัน ประมาณ 2-3 ที่ แล้วก็เข้าไปปรึกษาคุณหมอ ก็โอเคที่โรงพยาบาลนี้ค่ะ เห็นรีวิวเนาะ รีวิวใน Facebook หรือช่องทางต่างๆเนี้ยค่ะ เห็นทรงจมูกที่เราต้องการ ก็เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมอค่ะ ตูนคิดว่าถ้ามันพุ่งกว่านี้ มันน่าจะสวยกว่านี้ มันน่าจะดีกว่านี้ค่ะ ถ้าเราเหมือนคุยกับเพื่อนหรือถามกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ จมูกเป็นยังไงอะไรเขาก็บอกถ้าเราไปแก้จะเป็นยังไงบ้าง เขาบอกถ้าแก้ก็น่าจะดีกว่านี้ ก็เลยอยากมาแก้ค่ะ จะขึ้นห้องผ่าตัดแล้วก็ขอติดตามผลหลังทำด้วยนะคะ วันนี้มาตัดไหมค่ะ แก้จมูก OPEN ไป โอเคดีค่ะ ไม่เจ็บตัดไหมแล้ว โล่ง ปัญหาเดิมคือปลายงุ้มค่ะ ปลายมันไม่พุ่งค่ะ เป็นไปอย่างที่ต้องการเลยค่ะ ปลายจมูกพุ่งมาก ก็ทุกอย่างก็เริ่มเข้าที่แล้วนะคะ เหมือนแบบมันไม่ค่อยบวมเท่าไหร่อะค่ะ ก็ทักว่าหน้าเปลี่ยนเลย จมูกคือพุ่งมาก ดูรีวิวมาค่ะ เห็นว่าทรงถูกใจ ก็เลยลองเข้ามาปรึกษาค่ะ แล้วก็ทำ เดี๋ยวอีก1 เดือนเจอกันใหม่นะคะ จะมาอัปเดตให้ดูค่ะ